สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Shin Kamen Rider สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Shin Kamen Rider ก็เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับ Hideaki Anno ผู้กำกับที่เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบดูหนังญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะคุ้นชื่อนะครับ คุ้นชื่อผู้กำกับคนนี้ดี ผลงานที่น่าจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะ วงกว้างสำหรับคนดูหนังทั่วๆไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องชินก็อดซิลล่าเมื่อปี 2016 แล้วก็ผลงานอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดคิดว่าอันโนะเนี่ยเป็นผู้กำกับก็คือเรื่องชินอุลตร้าแมนแต่ว่าจริงๆแล้วแกเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนเขียนเรื่องเขานั่นเอง ซึ่งผลงานทั้ง2เรื่องเนี่ยทั้งชินก็อดซิลล่าแล้วก็ชินอุลตร้าแมนถ้าพูดกันง่ายๆก็คือการรีเมคนะครับการนำของเก่ามาทำใหม่ โดยการนำเสนอผ่านรูปแบบผ่านสไตล์ของตัวผู้กำกับอันโนะถึงแม้ว่าในชินอุลตร้าแมนแกจะไม่ได้กำกับแต่ว่าสไตล์การนำเสนอเนี่ยก็ยังเป็นสไตล์ของตัวผู้กำกับอันโนะอยู่ดี และทีนี้ก็อดซิลล่าก็ขึ้นจอไปแล้ว อุลตร้าแมนก็ขึ้นจอไปแล้วทีนี้ก็มาถึงคิวฮีโร่นะครับฮีโร่ในอดีตอย่าง Kamen Rider กันบ้างนะครับ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับ Kamen Rider เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะคุ้นเคยนะครับคุ้นเคยเป็นอย่างดีในชิน Kamen Rider ก็เป็นการนำหยิบยกเรื่องราวของ Kamen Rider แบบ original แบบต้นฉบับมาใช้เป็นแกนหลักมาใช้เป็นพล็อตหลักของเรื่องก็คือเรื่องราวของฮอนโกทาเคชิที่โดนองค์กรช็อกเกอร์จับไปดัดแปลงให้เป็นไซบอร์กเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ต้องคอยรับใช้องค์กรช็อกเกอร์แต่ว่าฮอนโกก็ถูกช่วยออกมาได้โดยด็อกเตอร์ที่ทรยศต่อองค์กรและนี่เองก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฮอนโกหมายมั่นที่จะใช้พลังที่มีในการทำลายองค์กรช็อกเกอร์ให้ได้ ก็เป็นเรื่องที่3นะที่ผมได้ดูของจักรวาลชินผมเรียกว่าจักรวาลชินกันแล้วกันนะถ้าถามว่าชอบไหมมันตอบยากมากๆนะกับคำถามเนี้ยแต่เอาเป็นว่าชิน Kamen Rider เป็นชินที่ผมชอบน้อยที่สุดใน3ชินกันแล้วกันคืออาจจะเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่ได้อินไม่ได้ตาม Kamen Rider อะไรมามากนะครับคือถ้าเทียบกับก็อดซิลล่าแล้วก็อุลตร้าแมนนะส่วนตัวผมรู้สึกจะอินกับก็อดซิลล่าแล้วก็อุลตร้าแมนมากกว่าฉะนั้นเรื่องชินก็อดซิลล่ากับชินอุลตร้าแมนอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าผมค่อนข้างคลิกกับมันแต่กับเรื่องชิน Kamen Rider เรื่องนี้เนี่ยก็ยอมรับเลยนะว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกกับผมเท่าไหร่คือถ้าถามว่าสิ่งที่ชอบมีไหมมีครับแต่สิ่งที่ไม่ชอบมันก็มีเหมือนกัน สิ่งที่ชอบอย่างแรกนะครับก็คือระหว่างดูเนี่ยมันให้อารมณ์ nostalgia มากๆคือผมอาจจะไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ติดตาม Kamen Rider นะอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนเด็กๆก็โตมากับพวกนี้แหละก็อดซิลล่าอุลตร้าแมน Kamen Rider อาจจะไม่ได้ตามดูแต่ว่าก็ดูแบบผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วระหว่างดูชิน Kamen Rider เรื่องนี้เนี่ยภาพเก่าๆมันก็ย้อนกลับมาเหมือนกันคือแบบช่วงแรกของเรื่องเนี่ยแทบจะ รีเมคตอนที่ 1 ในฉบับ original มาเลยนะ คือแบบพวกฉากพวกเอฟเฟกต์เสียงประกอบอะไรพวกเนี้ย มันแทบจะรีเมคช็อตต่อช็อตในฉบับดั้งเดิมมาเลยอะแล้วก็พวกเทคนิคการเล่าเรื่องที่แบบในฉบับยุคโชวะมันเป็นยังไง เรื่องนี้มันก็แทบจะยกกระบี่มาเลยอะอย่างเทคนิค jump cut ที่เราจะเห็นบ่อยๆ ในพวกหนังฮีโร่โทคุซัตสึที่แบบผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะที่เวลาตัวละครมันกระโดดหรือว่ามันคุยคุยกันอยู่แล้วมีอะไรเข้ามาแทรกแบบตัดเร็วๆอะในเรื่อง Shin Kamen Rider ก็มีเยอะด้วย มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนดูซีรีส์ในยุคโชวะ แต่ว่าบรรยากาศในยุคปัจจุบันอะไรอย่างนั้นเลยอะแล้วก็มีฉากที่ผมชอบนะคือในชินก็อดซิลล่ามันจะมีฉากที่ก็อดซิลล่าปล่อย Atomic Breath ซึ่งตอนนั้นมันก็ฮือฮาใช่ไหมคนดูที่ดูคุ้นเคยก็อดซิลล่าเนี่ยก็จะชอบ หรือว่ามาในชินอุลตร้าแมนฉากที่อุลตร้าแมนปล่อยลำแสงเป็นครั้งแรกเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชอบ พอมาในเรื่องนี้การที่ได้เห็นคาเมนไรเดอร์กระโดด Rider Kick เป็นครั้งแรก ตรงเนี้ยผมว่าต่อให้ไม่ใช่เป็นแฟนคาเมนไรเดอร์แต่ว่าเคยดูคาเมนไรเดอร์แบบผมเนี่ยแบบผ่านหูผ่านตามามันก็ต้องรู้สึกแบบว่าย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แล้วก็อย่างต่อมานะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าเรื่อง Shin Kamen Rider พวกบทสนทนาที่ตัวละครมันพูดกันน่ะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าในชินก็อดซิลล่ากับชินอุลตร้าแมนน่ะมันพูดน้ำไหลไฟดับมากกว่าเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้ไม่พูดเยอะนะ มันก็พูดเยอะ บทสนทนาเยอะแล้วก็ไวมากๆเหมือนกัน แต่ว่าไอ้พวกศัพท์วิชาการอะไรต่างๆเนี่ยมันดูไม่เยอะเท่ากับ2เรื่องนั้น แต่ว่าข้อเสียของเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยลายเซ็นพุ่มกับอันโนะเนี่ยมาเต็มๆ มันไม่เหมือนกับในชินก็อดซิลล่าคือชินก็อดซิลล่าเขากำกับร่วมกับชินจิฮิกุชิ พอมาในชินอุลตร้าแมนก็เป็นฮิกุชิที่กำกับ ส่วนอันโนะก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนแต่งเรื่องเฉยๆ ฉะนั้นทั้งสองเรื่องก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีความ balance ระหว่างผู้กำกับอันโนะกับผู้กำกับฮิกุชิ แต่ว่าพอมาใน Shin Kamen Rider เนี่ยไม่มีใครมาแชร์มาแบ่ง balance ของหนังแล้ว ฉะนั้นเรื่อง Shin Kamen Rider ก็เลยเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่แบบเต็มไปด้วยลายเซ็นเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของผู้กำกับอันโนะแบบเต็มๆ ความรู้สึกผมนะคือแบบตัวผู้กำกับแกเนี่ยไม่ได้ประนีประนอมกับคนดูเลย เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดูเอาแค่ชินก็อดซิลล่ากับชินอุลตร้าแมนแล้วมาดู Shin Kamen Rider เลยเนี่ย ก็อาจจะเกลียดเรื่องนี้ไปเลยก็ได้นะ สิ่งที่แบบผมไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้ก็คือ มุมกล้องอะที่ไม่รู้ว่าพี่แกจะแบบจะเร็วไปไหนฉากแอคชั่นช่วงแรกอะที่มันสว่างสว่างอะที่สู้กับ ปีศาจแมงมุมช่วงแรกเลยอ่ะอันนั้นผมโอเคนะสู้กันแบบดูเดือดดูดันโอเคตรงนี้ผมชอบแต่ฉากแอคชั่นอื่นๆอย่างฉากแอคชั่นท้ายเรื่องอ่ะคือแบบใครปิดไฟอ่ะมืดเหลือเกินมันมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเนี่ยแล้วก็ฉากที่ V1 กับ V2 ผมขออนุญาตเรียก V1 กับ V2 นะที่ทั้งสองตัวมันสู้กันที่โรงงานอ่ะแหมผมนึกว่าดูดราก้อนบอลคือจริงๆฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็ดีนะดีในบางฉากบางฉากมันก็แบบผมไม่ชอบเลยอ่ะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะหรือไม่ก็มองไม่ทันเพราะว่ามุมกล้องแกไวเหลือเกินหรือไม่ก็บางฉาก CG ก็ดูลอยเหลือเกินแล้วก็ฉากที่สู้กับ Last Boss อ่ะคือแบบส่วนตัวนั้นรู้สึกว่ามันดูไม่น่าจดจำเลยอ่ะผมเสียดายในจุดนี้มากๆนะกับฉากสู้ Last Boss เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียนะคือด้วยความที่ตัวหนังมันเดินเรื่องเร็วคือคนดูต้องแบบมีสมาธิมากๆอ่ะคือถ้าแบบหลุดไปนิดนึงอ่ะก็อาจจะตามเรื่องไม่ทันเลยเพราะว่าตัวผู้กำกับแกใส่เต็มทุกอย่างรวมไปถึงพวกปมประเด็นอะไรต่างๆด้วยนะครับเนื้อหามันก็เลยแบบถูกบีบอัดอยู่ภายใน2ชั่วโมงบางปมมันก็เลยแบบเล่าแบบผ่านๆบางเรื่องราวก็ต้องไปอ่านในมังงะเพื่อเป็นการเสริมเรื่องราวแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมก็ว่าคือผมมารับได้แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับในจุดนี้ ก็เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะครับกับเรื่อง Shin Kamen Rider โอเคแหละว่ามันอาจจะมีข้อเสียที่ผมไม่ชอบอยู่บ้างแต่ว่าลองมาหักลบกลบหนี้กับส่วนที่ผมชื่นชอบแล้วเนี่ยโมเมนตัมของเรื่องนี้มันก็ยังเอ็นเอียงไปในทางที่ผมชอบอยู่นะแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเทียบกันในจักรวาลชินแล้วเนี่ยชินก็อดซิลล่าชินอุลตร้าแมน Shin Kamen Rider เรื่องนี้ผมชอบน้อยที่สุดซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้มันแย่อะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเปรียบเป็นอาหารเนี่ยเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเป็นรสชาติใหม่ๆของหนังคาเมนไรเดอร์มันอาจจะถูกปากถูกใจบางคนแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เลิศรสสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นยังไงก็ลองเปิดใจไปรับชมดูได้นะครับ ถ้าดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เช่นเคยครับก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ